อ้าว คลิปนี้เราก็มา ชม ลูกบอลนะ ของ ยูโรปี สองพัน ยี่สิบ นะครับ ก็ Silver Black นะครับ ก็ผลิตใน ประเทศจีนเนาะ ก็อันนี้ราคาก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับรุ่นนี้มันจะมี หนึ่งพันสี่ร้อย มี สองพัน สามพัน แล้วก็ ลูกละเกือบ ห้าพัน นะครับ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเอานะครับก็ผมก็ได้มารุ่นนี้ก็ประมาณ ลูกนี้ก็ทางร้านก็ลดให้นะครับ ราคาเต็มก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เบอร์ห้านะครับก็ผลิตที่ประเทศจีน นะก็เป็น Silver Black Solid เนาะ ประมาณนี้ตามชื่อรุ่นที่เขาบอก เนาะเผื่อใครสนใจนะครับก็เป็นมาตรฐานฟีฟ่า นะครับแล้วก็ เป็นบอลยูโรสองพันยี่สิบนะครับที่เพิ่งเตะไป ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เผื่อใครจะ อยากจะได้ มาซ้อมนะครับก็หนังก็นุ่มนะครับเพราะว่าได้บอลมาตรฐานนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นี่เขาจะมี บอกนะครับเป็นลายเป็น ไอ ดี ครับ บอล Adidas เนาะของ Adidas แล้วก็ อันนี้ก็เป็น ยูโรสองพันยี่สิบนะครับ นี่เป็นแมตช์บอล ประมาณนี้แหละสัญลักษณ์นี่ก็ บอกว่า FIFA Quality เนาะ ก็ได้มาตรฐานนะครับบอลที่เขาใช้แข่งกันนะครับแต่บอลที่ใช้แข่งน่าจะน่าจะใช้ลูกละสี่ห้าพันนะครับ ประมาณนี้แหละ หรืออาจจะแพงกว่านี้ไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า ตัวเกรดตัวมาตรฐานที่เขาใช้แข่งที่นักบอลที่เตะ กันจริงๆเนี่ยนะครับ ที่เตะระดับโลกเนี่ย อาจจะ อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่านะผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็ประมาณนี้แหละ ก็ เติมลมมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ยังอ่อนอยู่ แต่น้ำหนักนะครับน้ำหนักก็จะเบาเบาหน่อย นะครับแล้วก็ นุ่มหน่อยแล้วก็ เอ่อลูกผมว่าที่ผมเตะนะผมว่าลูกมันจะสายกว่านะ มันจะสายกว่ามิกาซ่านะ นะ มันจะมันจะสายกว่า ตัวนี้น้ำหนักมันจะมันจะดีแต่ถ้าหม่งเมื่อไหร่ก็ เหมือนหัวตึบนะครับ นี่ก็เป็น Silver Black เนาะก็จะมีหลายรุ่นนะครับ เป็นไว้ไว้แบ็กก็มีนะครับมีหลายรุ่น บอล บอลที่เราเห็นของ Adidas เนาะก็ก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็ออกมาเรื่อยผมก็พยายามจะจะซื้ออีกหลายรุ่นเหมือนกันเนาะ ก็อาจจะเป็นของ บอลโลกรุ่นก่อนๆบอลยูโรปีก่อนๆนะครับเพราะผมชอบลูกไหนที่สวยก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับมาซ้อม อันนี้ก็เป็นของ ยูโรสองพันยี่สิบนะผมเห็นสติ๊กเกอร์อยู่เมื่อกี้ไปไหนละ อืม เจอแล้ว นี่ ประมาณนี้ นะครับ ก็น่าจะเป็น เครื่องหมายการันตีเนาะ ว่าเป็นบอลของยูโรสองพันยี่สิบเนาะก็ดูเอาละกัน นะครับประมาณนี้แหละ มันจะมีสองพันยี่สิบอยู่ นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็มีหลายเกรดหลาย หลายเกรดให้เราเลือกนะครับ แล้วก็ หาดูตามร้าน อุปกรณ์ฟุตบอลแล้วก็ในเว็บในเพจในอะไรของ Adidas แล้วก็ของ ของร้านนำเข้าฟุตบอลชั้นนำเอาแล้วกันนะครับก็นี่ก็เป็นมาแกะให้ชมนะครับก็เป็น บอล adidas Euro สองพัน ยี่สิบเนาะก็ประมาณนี้แหละน้ำหนักนุ่มเผื่อใครอยากจะ เตะบอลที่สัมผัสที่หลากหลายนะครับประมาณนี้แหละ โอเคคงไม่มีใครถามอะไรแล้วมั้ง นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามได้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ